ตอนนี้ลองปิดเสียงเตือนครั้งที่หนึ่ง ซึ่งเป็นการเตือนที่ความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พอเราปิดการเตือนครั้งที่หนึ่งแล้ว ก็จะไม่มีเสียงเตือนที่ระยะความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราก็จะสามารถใช้ความเร็วได้ถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งก็จะเป็นการเตือนครั้งที่สอง ข้อควรระวังของล้อเดียวขนาดเล็กก็คือเมื่อความเร็วเกิน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ล้ออาจจะมีอาการส่ายและก็ล้มได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังแล้วก็ฝึกกำลังขาเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในเวลาขี่ล้อเดียวที่มีความเร็วสูง